King of the road. Trailer for sale or rent. Trailer for sale or rent. Ain't got no cigarettes, but trailer for sale or rent.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับช่อง Lyn.AlLve39 ค่ะ หรือว่าเจอกับ Toyota Pretty Lyn ค่ะ หรือว่าเจอกับน้องลินคนดีคนเดิมค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับนี่ค่ะ 2 โมเดลรถนะคะ เป็นรถที่เป็นทางเลือกของ Toyota นะคะ เพราะว่า Toyota เนี่ยมุ่งเน้นนะคะ ความเป็นกลางทางคาร์บอนค่ะ ซึ่งรถที่ลินเนี่ยต้องแบบว่าให้ความรู้ในครั้งนี้นะคะ ก็คือ Hilux Revo E ค่ะ Hilux Revo E เนี่ยเป็นรถ BEV ค่ะทุกคนซึ่งเป็นรถไฟฟ้า 100%นะคะ ใช้แบตเตอรี่นะคะ เป็นมอเตอร์แบตเตอรี่ไฟฟ้าค่ะ 100%เลย คันนี้นะคะพูดเลยค่ะว่าเอามาทดลองขับที่ชลบุรีแล้วนะ เอามาเป็นรถขนส่งสาธารณะค่ะทำเป็นรถสองแถวนะคะ พูดเลยค่ะว่าทั้งประเทศไทยเนี่ยมี 12 คันที่อยู่ที่ชลบุรีนะคะ หากใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็อย่าลืมไปใช้บริการได้นะคะ ซึ่งตัวแบตอะไรยังไงเนี่ยลง detail เดี๋ยวลินจะ insert เข้าไปให้ดูค่ะ แบบชัดๆว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนลินก็พาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่ห้องเครื่องของรถคันนี้ค่ะ และพูดเลยค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยมีกำลังแรงบิดของมอเตอร์นะคะ ถึง 55 กิโลวัตต์ค่ะ หรือว่า 74 แรงม้านะคะ แรงบิด 266 นิวตันเมตรนะคะ และต่อมาค่ะทุกคนเราก็จะมาอยู่กันที่แบตเตอรี่นะคะ ซึ่งแบตเตอรี่ของรถคันนี้นะคะ จะเป็นชนิดแบบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่ะ ซึ่งขนาดเนี่ยก็ให้มาแบบใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าขนาดเนี่ยถึง 59.4 กิโลวัตต์ค่ะทุกคน เป็นไง ซึ่งวันนั้นเนี่ยลูกค้าก็แบบตื่นตาตื่นใจกับแบตคันนี้มากนะทุกคน เพราะว่าดูสิทุกคน ใครจะไม่ตื่นตาตื่นใจ แบตใหญ่ขนาดนี้อยู่ในรถคันนี้ได้ทุกคน และที่สำคัญค่ะทุกคนรถคันนี้เนี่ยวิ่งสูงสุดได้ถึงประมาณ 300 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งเวลาชาร์จเนี่ยเขาก็จะมีหัวชาร์จแบบ 2 แบบค่ะ เดี๋ยวลินจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าหัวชาร์จเนี่ยจะมีแบบไหนบ้างอ่ะแบบแรกนะคะเป็นแบบ DC ชาร์จค่ะ รองรับที่ 150 กิโลวัตต์นะคะ เวลาชาร์จเนี่ยก็อยู่ที่ 45 นาทีค่ะทุกคน แล้วก็เป็น AC ชาร์จนะคะ รองรับอยู่ที่ 7 กิโลวัตต์ค่ะทุกคน ซึ่งใช้เวลาชาร์จเนี่ย 8 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบชาร์จแบบว่ากลางคืนตื่นเช้ามาก็เอารถเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งพูดเลยค่ะว่าก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะว่าจะใช้กันแบบไหนค่ะ และมาดูที่โซนด้านหน้าค่ะทุกคนดีไซน์ของรถคันนี้ค่ะลินพูดเลยลูกค้าหลายๆคนเนี่ยตื่นตาตื่นใจมาก เพราะว่าดีไซน์เนี่ยมันจะสวยอะไรขนาดนี้ค่ะ ดูเป็นรถของอนาคตมากค่ะ ซึ่งเป็นรถกระบะที่ดีไซน์ออกมาเก๋และทันสมัยมากๆค่ะทุกคน มาพร้อมล้อที่พูดเลยค่ะว่าอเนกประสงค์มากๆนะคะ เพราะส่วนตัวเนี่ยลินก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องแม็กเหมิกอะไรหรอก แต่ลินดูแล้วคือเท่สวยไม่ขี้เหร่คือชอบมากๆทุกคนรถคันนี้นะคะ คือสำหรับใครที่ใช้ในการพาณิชย์เนี่ยลินว่าคือคุ้มมากๆ เพราะเป็นรถไฟฟ้าแบบ 100% ค่ะทุกคน พูดเลยว่าลินชอบสุดๆ พูดเลยค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยถูกใจแน่นอนค่ะ เอามาทำเพื่อการพาณิชย์หรือว่าขนส่งสาธารณะเนี่ยพูดเลยค่ะว่าเยี่ยมยอดมากๆลินชอบมากๆค่ะทุกคน และตอนนี้ค่ะทุกคนลินก็พาทุกคนนะคะ มาดูภายในรถนะคะ ลินพูดเลยค่ะ ว่าสิ่งที่ลินตื่นตาตื่นใจที่สุดสำหรับรถคันนี้นะคะ ไม่ใช่สิ่งอื่นใดค่ะ แต่เป็นคันเกียร์ทุกคน เพราะมันไม่ใช่คันเกียร์แบบปกติแล้วนะ มันเป็นคันเกียร์แบบไฟฟ้าทุกคน ซึ่งสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาในการ control นะคะ หากใครเนี่ยต้องการเดินหน้านะคะ ก็ให้หมุนไปทางขวาค่ะ แต่ถ้าต้องการใส่เกียร์ R ถอยหลังนะคะ ให้หมุนไปทางซ้ายค่ะ หรือว่าเกียร์ N เนี่ยให้กดปุ่มตรงกลางค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการ control รถแบบง่ายๆค่ะ นี่ค่ะทุกคนไม่ใช่แค่ลินใช่ไหมคะที่ตื่นตาตื่นใจ เพราะลินเนี่ยมีภาพมา confirm ค่ะว่าคนภายในงานเนี่ยก็ให้ความสนใจกับรถโตโยต้าค่ะ รถทางเลือกความเป็นกลางทางคาร์บอนค่ะ ยังไงเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมรักโลก รักเรารักโตโยต้าด้วยนะคะ คนเป็นไงบ้างคะกับรถ Hilux Revo E คันนี้นะคะลินพูดเลยค่ะว่าน่าจะถูกใจการพาณิชย์ของใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะพูดเลยค่ะว่าประหยัดมาก ๆ ทุกคนคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่ Toyota เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็น Multi Pathway นะคะ ซึ่งลินพูดเลยค่ะว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีมาก ๆ นะคะสำหรับ BEV ค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ลินด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยหากใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้เนี่ยติดตามได้ที่ Toyota Motor ประเทศไทยนะคะ ในเพจ Facebook นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ก็สามารถ search หากันได้ง่าย ๆ เลยค่ะ สุดท้ายนี้ลินขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย